หลังจากคู่รักเบสรักวนีและแฟนหนุ่มตงตงกฤษกรเลิกรากันเป็นที่เรียบร้อยแล้ว ขณะที่ฝ่ายหญิงเองก็ได้ลบรูปคู่ออกจากอินสตาแกรมส่วนตัวทั้งหมด ซึ่งก่อนหน้านี้สมรักคำสิงห์พ่อของเบสได้ออกมาแฉว่าทั้งคู่มีเรื่องทะเลาะกันแต่ขอไม่ตอบประเด็นนี้แล้วเพราะถูกทั้งภรรยาและลูกสาวต่อว่านั้นล่าสุดเกิดเสียงวิพากษ์วิจารณ์อีกครั้งเมื่อผู้ใช้ TikTok รายหนึ่งได้โพสต์คลิปวิดีโอเปรียบเทียบช่วงที่เบสและตงตงยังคบกันอยู่ โดยช่วงแรกเป็นช่วงที่เบสพูดถึงในห้องนอนว่าตอนแรกมันไม่มีทีวีเป็นห้องโล่งๆเลยค่ะพี่ตงก็เลยบอกว่านอนคนเดียวไม่มีทีวีอะไรสักอย่าง คือบางทีมันก็ต้องมีบ้าง มันจะไม่มีเลยก็ไม่ได้ ทีวีนี้คุณตงตงสั่งมาให้นะคะ อีกช่วงหนึ่งเป็นช่วงที่สาวเบสไปเป็นแขกรับเชิญในรายการของแจ็คแฟนฉัน ซึ่งเป็นช่วงที่ทั้งคู่ได้เลิกรากันแล้ว ซึ่งแจ็คได้บุกไปบนห้องนอนของเบส โดยสังเกตได้ว่าทีวีที่เคยอยู่ได้หายไปแล้วค่ะ โดยระบุว่าผมอยากให้น้องผมมีทีวีจอใหญ่ แต่มันหายไปไหนนะ มันหายไปไหน ใครมันเอาไป ขณะที่สาวเบสได้หัวเราะพร้อมบอกว่าช่างมันเถอะค่ะ